เฮ้ยทุกคน วันนี้มีรถมือสองที่คือดือมาก Toyota Yaris 1.2 Mid ปี 2020 สีขาว เกียร์ auto บอกเลยว่าคันนี้น่ารัก ขับง่าย ประหยัดน้ำมันสุดๆ เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังหารถคันแรกเลยค่ะ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 92 แรงม้า เกียร์ auto Super CVTi ประหยัดน้ำมันมาก แถมมีระบบ Stop and Start เวลารถติดไฟแดงก็ช่วย save น้ำมันไปอีก เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีทั้ง ABS EBD BA แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ขับแล้วอุ่นใจสุดๆ รถสวยมากจ้า พูดตรงๆ ถ้าเทียบกับ Eco Car บางรุ่นนะ Yaris ตัวนี้ได้ทั้งความกว้าง ดีไซน์ก็ดูเท่ ฟังก์ชันก็ดี คือคุ้มมาก บอกเลยนะคะ คันนี้ราคาไม่แรง ผ่อนสบายสบายๆเงินเดือน 15,000ก็ออกได้แล้ว ใครที่อยากมีรถขับสวยๆ ประหยัดปลอดภัย ต้องรีบเลยค่ะ เพราะคันนี้หายากจริงๆ ในตลาดมือสองนะจ๊ะ